พี่ปิงหรือเปล่า
King stick with the king สมมติมันแพ้แล้วไปมุดอยู่ในดินไม่ใช่ gonna stand in ไม่มีสลิงก็ต้องทำให้ความฝันกูกลายมาเป็นจริง แสงส่องทางกูยังนำไปทำมาตั้งแต่ยังไม่มีกำไร แต่อันดับขึ้นมาเหมือนบันไดกูยังเป็นกูไม่เคยสนว่ามึงยังไงพิษกูโตทำลายมึงควรทำใจเพราะความตายแอบมาถึงแบบไม่ตั้งตัวมันไม่กูลวกกระจายเหมือนระบายสีเพราะมึงวิ่งแล้วก็หนีเพราะว่าน่ากลัว I don't know what you need but let me fuck you whole sit down become me daddy อ่ะมาจากนรกถ้ามึงลบหรือว่าหลุดเดี๋ยวได้รู้ว่ากูเฮียนอยู่กับ Bloody Mary
ถ้าเป็นรถไฟกูเป็นชานชลากับกูเป็นเจ้านายมึงต้องวันทยาหัตนี่เรื่องของกูไม่มีใครมาบัญญัติส่งมึงขึ้นบขสให้มันไปมาพักกลับ มึงไม่ได้ underrate คะแนนมึงทำเพื่อเกียรติที่ปากมึงยังเป็นเศษสเลดน้ำลายมึงมีเมื่อติดออกมาเป็นเกล็ดแล้วมึงจะเสือกในซีนพระเอก run มาจากศูนย์จนกู top พร้อมกับตัดผมทรงทูบ็อกทำมาไม่นานแต่เขาบอก flow กู god ยันสว่างไม่มีในท้องตามตลาดจะไม่มีวันที่ท้องกับความร้อนในอากาศ มึงมันหลุดบ่อยเหมือนกับเบอร์ดีแท็กไม่ใช่เด็กเมืองทองแต่กูเดินอิมแพคกูไม่ค่อยจะชอบเลยกับพวกเชิงอีแอบให้ไม่เกินข้ามปีมึงคงเจอดีแหละกู see to the sky มึงก็กินกันกระจายแม่งไม่ใช่เรื่องของมึงแล้วจะดิ้นกันทำไม ที่ที่จะไปมลพิษที่เป็นไออยู่ในลูกของงูพิษทำชีวิตมึงมาลายกู on the game มึงรอเปิดเลนกูบอลจะเพลงมึงดูสตอมเสียงไม่วอร์มไอเวนไม่ชอบเสียงหวอไซเลนแต่มึงก็หงอไปเองเย็ดแม่มึงไม่ได้ขอแต่มึงก็หมอไปเองไอ้เหี้ย
เพราะว่าพีซีแค่กูมา freestyle shit มึงก็ดูก่อนตอนกูลงคำไม่ใช่คนดำไอสัตว์นี่คนไทยพวกมึงจงจำไสยศาสตร์ยิ่งกว่ามนต์ดำ ต้องกูวนคำ มันก็วนยาไอสัตว์ถ้ามึงลงแดงแทนลงดำเพราะกูไม่รู้พวกมึงนั้นเป็นยังไงเพราะกูนั้นรับอย่างไฟให้มึงดูกันกูไปที่ไหนมันก็มีแต่ความร้อนแรงไอสัตว์ไม่เชื่อมึงลองมาดูควันดูว่าตรงนี้ใครนั้นรับไว้ที่สุดอยู่ตรงนี้แน่นอนพวกกูนั้นแม่งรับไม่หยุดพวกกูบุกถ้ามึงจุกมึงก็ขึ้นจากมหาสมุทรหัวมึงนั้นหลุดหัวใจมึงหยุด
นะเขาแค่อยากฟรีสไตล์กูแค่แรปตามสบายปล่อยไปตามธรรมชาติพวกกูมีมารยาทมากที่สุดกูไม่ทำตามกระแสกูไม่แชร์ภาพที่หลุดเพราะฟิสิกส์มันก็รู้ว่ามึงอ่อนจะตายใช้ความคิดกันสักนิดกันที่ก่อนจะควายอย่าทำเหมือนเฮียที่อยู่ในสภาเพราะประยุทธ์และประวิตรมันก็บ่อนทำลายไม่อาจหนีไปด้วยพาราชูทในขณะที่ลูกศรมันยังคาธนูพวกกูอยู่กับนักล่าไม่ใช่ปลาการ์ตูนไม่ต้องการใช้วิเศษเหมือนกับลาบานูนที่ต้องการมีแค่ไมค์ในสตูดิโอบอกไว้ก่อนว่าไม่เกี่ยงถ้าจะทุยพิโทอยากทำอะไรมันก็ดูดีๆหงายการ์ดโจมตีมันก็ยูกิโอนี่เคเอไม่ใช่คานเย่คงไม่แปลกถ้าจะเรียกว่าอาจารย์เต้นี่มันไม้หน้าสามไม่ใช่ปาเก้พวกกูแดกข้าวสวยไม่ใช่บาเล่กูชอบมิสซี่ไม่ใช่มาเน่กูขี่เวสป้าไม่ใช่ฮาเล่หวานปกติสั่งแต่ลาเต้ข้องใจควยไหลมึงก็มาเด้
อะไรนะครับ อันนี้ครับรู้จักไหมครับภาพลำภาพลำ